Seasons.
ฤดูกาล
Seasons.
ฤดูกาล
When do the begin?
ฤดู เริ่มเมื่อไหร่
When do the begin?
ฤดู เริ่มเมื่อไหร่
It begins in.
มันเริ่มในเดือน
It begins in.
มันเริ่มในเดือน
How long for each season?
แต่ละฤดูนานเท่าไหร่
How long for each season?
แต่ละฤดูนานเท่าไหร่
When does the summer begin and end?
ฤดูร้อนเริ่มต้นและสิ้นสุดเมื่อไหร่
When does the summer begin and end?
ฤดูร้อนเริ่มต้นและสิ้นสุดเมื่อไหร่
Summer begins in March and ends in May.
ฤดูร้อนเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมและสิ้นสุดในเดือนพฤษภาคม
Summer begins in March and ends in May.
ฤดูร้อนเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมและสิ้นสุดในเดือนพฤษภาคม
What's the weather like in?
อากาศในฤดู เป็นอย่างไร
What's the weather like in?
อากาศในฤดู เป็นอย่างไร
Could you tell me about the weather in each season?
คุณช่วยเล่าเกี่ยวกับอากาศในแต่ละฤดูให้ฟังหน่อยได้ไหม
Could you tell me about the weather in each season?
คุณช่วยเล่าเกี่ยวกับอากาศในแต่ละฤดูให้ฟังหน่อยได้ไหม คำศัพท์เกี่ยวกับฤดูกาลต่างๆ
Spring.
ฤดูใบไม้ผลิ
Spring.
ฤดูใบไม้ผลิ
Summer.
ฤดูร้อน
Summer.
ฤดูร้อน
Autumn.
ฤดูใบไม้ร่วง
Autumn.
ฤดูใบไม้ร่วง
Fall.
ฤดูใบไม้ร่วง
Fall.
ฤดูใบไม้ร่วง
Winter.
ฤดูหนาว
Winter.
ฤดูหนาว
Rainy season.
ฤดูฝน
Rainy season.
ฤดูฝน